ค่ะ โอเคค่ะก่อนอื่นอยากให้พูดถึงที่มาที่ไปของการจัดงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมสำหรับตัวของที่ระลึกของเรานะครับเป็น e-tag ของเรานั่นเองจะมีตัว QR code
พี่คะ ขอสัมภาษณ์ โอเค โอเคค่ะ พูดได้เลย
ครับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนนะครับภารกิจของเราหลักๆก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการขับเคลื่อนธุรกิจสร้างสรรค์นะครับแล้วก็อุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับพัฒนาองค์ความรู้สร้างสรรค์แล้วก็อีกบทหมายนึงก็คือพัฒนาเมืองแล้วก็ย่านสร้างสรรค์นะครับดังนั้นเนี่ยการพัฒนาเมืองและย่านสร้างสรรค์เนี่ยนะครับก็เป็นภารกิจที่เราทำมานานนะครับแล้วเราก็มีสาขาอยู่นะครับตอนนี้ก็มีทั้งที่กรุงเทพนะครับที่เชียงใหม่แล้วก็ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะไปตั้งออฟฟิศนะครับก็คือสร้างสำนักงาน CEA เนี่ยที่ภาคใต้นะครับแล้วก็เราก็ได้ตัดสินใจที่จะไปตั้งสำนักงานที่สงขลานะครับสำนักงานก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะก่อสร้างอยู่นะครับแล้วก็น่าจะเสร็จภายในสิ้นปีหน้านะครับ ที่มาของการ ตัดสินใจเลือกที่ตำแหน่งที่สงขลานะครับเพราะว่าสงขลาก็อยู่ใน location ที่ดีนะครับเชื่อมโยงทั้งทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็ตอนล่างนะครับรวมถึงเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งในภาคใต้ด้วยนะครับก็เป็นแหล่งศูนย์รวมนักสร้างสรรค์นะครับแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจได้ค่อนข้างสูงผู้ประกอบการที่มีศักยภาพสูงค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นที่มาของการคัดเลือกสงขลาเนี่ยครับแล้วก็สงขลาเองรวมถึงภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยก็มีศักยภาพมีทุนวัฒนธรรมที่สูงมากนะครับสามารถนำมาต่อยอดเชิงเศรษฐกิจได้ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงไม่ว่าจะเป็น เรื่องอาหารเรื่องความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ต่างๆนะครับนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจสร้างในปีหน้านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไป เห็นสำนักงานในปีหน้าเนี่ยระหว่างนี้เราก็มีโครงการนะครับทำกับผู้ประกอบการนักสร้างสรรค์ในภาคใต้แล้วก็สงขลาเนี่ยมากมายเลยหลายโครงการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นการนำนักสร้างสรรค์เนี่ยครับไปพูดคุยกับผู้ประกอบการแล้วก็สร้างเป็นผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็แน่นอนครับนอกเหนือจากการที่ทำโครงการดังกล่าวแล้วที่เป็นโครงการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีโครงการใหญ่ของสำนักงานด้วยซึ่งเราก็มีโครงการนี้มากับทุกภาคที่เราไปนะครับก็คือ Design Week นะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Bangkok Design Week เชียงใหม่ Design Week นะครับแล้วก็ที่ขอนแก่น ก็คืออีสาน Creative Festival นะครับมันที่ภาคใต้ก็จะมีเช่นเดียวกันครับก็คือชื่อว่าปักใต้ Design Week นะครับก็เราจะจัดนำร่องก่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสำนักงานแต่เราก็จะจัดนำร่องก่อนในปีนี้นะครับก็เป็น แพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือเป็นงานที่ เป็นเวทีให้นักสร้างสรรค์นะครับได้โชว์ผลงานแล้วก็โชว์ศักยภาพนะครับมีเวทีทดลองนะครับขายของบริการต่างๆนะครับรวมไปถึงเป็นเวทีให้ได้ showcase นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆการแก้ปัญหาใหม่ๆนะครับโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับไปช่วยผลักดันนะครับเพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมในชุมชนนะครับงานนี้ก็จะมีขึ้นในวันที่ 12-19 นะครับ
12 ถึง 20
ต่อ20 นะครับสิงหาคมนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับทุกท่านไป ชมเสน่ห์เมืองสงขลาแล้วก็ไปชื่นชมนะครับงานสร้างสรรค์ของศิลปินในภาคใต้นะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เซไปจัดงานนี้ครับ
โอเคค่ะครบถ้วนครบเลย
เอาไม่พูดเลยเหรอครบถ้วนแล้ว
ครบ ครบถ้วนแล้ว
ดีครับพูดแทนสามคน
โอเคขอยืน